สวัสดีเราชาว Identity V ทั้งหลาย วันนี้ก็ขอต้อนรับสู่ช่อง Mad Alice กันอีกเช่นเคยนะ ช่วงนี้เจ้าแม่หนูแม่เขาไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ก็เลยจัดการให้ลุงมาแทนในวันนี้อะนะ และใช่ลุงจะเอาบิงไป ไหนๆก็ไหนๆละลุงก็ไม่ได้ออกมาเที่ยวเล่นนานละ วันนี้ลุงก็ขอออกมาเฉิดฉายหน่อยละกันนะ ในด่านสวนสนุกทาแทงจันเนี่ย แต่เนื่องจากว่าลุงก็ไม่ได้เล่นมานานมากแล้วอะนะ แถมไม่ค่อยได้ออกมาด้วย ก็อาจจะมีฝีมือตกกันไปบ้างนะ ซึ่งก็ต้องเข้าใจหน่อยละกันนะว่านี่เป็นครั้งแรกๆที่ลุงได้กลับมาเล่นนะนะ ก็หวังว่าถ้าเด็กๆชื่นชอบกับคลิปคลิปนี้แล้วก็ทุกคนก็จะฝากเออกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ตามที่เจ้าแม่หนูแม่เขาบอกหน่อยละกันนะ แล้วถ้าคนไหนอยากที่จะเออแต่งตัวคอสเพลย์ได้ตุ๊กตา standee อะไรก็แล้วแต่นะนะ ที่แม่หนูแม่เขาเคยพูดไปก่อนหน้านี้ร้านแปะเมาช็อปมันก็ยินดีให้บริการนะ เห็นแม่หนูแม่บอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตามเดิมแหละไม่ต้องห่วง โอ้ใช่ เห็นแม่หนูแม่บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาช่วงท้ายคลิปให้นะ และเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆกับการเล่นลุงมาให้อ่ะ เพราะตัวของเขาเองก็เล่นลุงไม่ค่อยเก่งด้วย แต่ก็ช่างมันเถอะ ได้เวลาออกมาลุยล่ากันแล้วล่ะครับทุกคน เดี๋ยวจะแสดงให้ดูเลยว่าลุงแก่แต่เก๋ามันเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้ลุงก็เอาบนล่างไปนะ ส่วนถ้าเป็น pro player เห็นว่าเขาเอาซ้ายบนไปนะสำหรับคนที่ฝึกเริ่มเล่นลุงนะ ลุงขอแนะนำให้ทำการหา Survivor คนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เราก็เจอแล้ว เป็นน้องไม้นะครับทุกคน ทีนี้ล่ะได้เวลาโอ้โห ฟีดมาขนาดนี้ เจ้าหนูไหม แค่นี้ลุงก็ยังช้าไม่พออีกเหรอฮะ ทำอย่างนี้กับลุงได้ยังไงฮะ มา มาให้ลุงทำโทษสักดีๆหนึ่ง เออ เหนื่อยละดื่มน้ำแป๊บนึง โอเค มีแล้วละ ทีนี้ก็โอเค โดนมา ก็วงไปเอ้า กำ เออ ขออภัยด้วย มารอบนี้ต้องโดนแล้ว อ่ะ ได้ละ แค่เอาดื่มน้ำแป๊บนึง โอเค ทีนี้ก็ได้เวลา เอาลงห้องวีเลย ซนดีนักไอ้หนู แกรู้ใช่ไหมว่าแกทำให้ฉันน่ะ ช้ามากกับการไล่ล่า Survivor เนี่ย มันเสียเวลานะ มา นั่งลง แล้วทีนี้ลุงก็จะแสดงอิทธิฤทธิ์ของการเล่นลุงที่แท้จริงให้ดูเด็กๆ ขอเวลาขึ้นมาสำรวจตรงนี้แป๊บหนึ่ง ทีนี้ก็ได้เวลากดสองเครื่อง สิ่งที่คุณต้องทำนะเด็กๆ ขีดเครื่องทุกเครื่องที่คุณเห็นว่ามันมี Survivor อยู่ เนี่ย ขีดเข้าไปเลย แล้วก็ขีดเข้าไป ขีดเข้าไปเด็กๆ มา อย่าลืมเปลี่ยนไปดูเครื่องอื่นด้วย ถ้าพบเจอ Survivor ก็ขีดใส่เครื่องไปเลยเด็กๆ ถ้าเห็นเขาหนีเราก็ดักทางเขาไว้เด็กๆ แล้วเราก็คอยดักทางเข้าไปเรื่อยๆ ดักเข้าไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเขาหนีออกมาได้ แล้วก็พลังงานหมดนะก็ปล่อยเข้าไปก่อน ไปสับดูเครื่องใหม่ดีกว่าเด็กๆ แล้วก็อย่าลืมดูรอบๆตัวเองด้วยละกันนะว่ามีใครแอบมาลอยช่วยหรือเปล่า ทีนี้ก็กลับมาดูที่เครื่องเก่าที่เราเคยขังไว้ คอยหาเรา Survivor ไปเรื่อยๆนะเด็กๆ หาไปเรื่อยๆ ถ้าเจอใครก็ขีด แต่ถ้าไม่เจอใครก็ ไม่ต้องทำอะไรนะ อย่างมากใช้เครื่องแค่กดเช็คดูว่ามีเซอร์อยู่ตรงไหนก็พอจะพอแล้วล่ะเด็กๆ ถ้ามันไม่มีแล้วก็ออก แล้วก็อย่าลืมมาเช็คดูด้วยนะว่ามีใครแอบมาลอยเก้าอี้ไหม ซึ่งตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วล่ะ ส่วนคนนี้ขีดไม่โดน พลังงานหมดอีก งั้นเราก็เอาค้างอีก โอ้ ไม่เป็นไร เราก็เดินไปหาเลยเด็กๆ ลิงก์ก็ยังไม่ได้ใช้ด้วย น่าจะได้มีโอกาสใช้ก็นะตอนนี้แหละ อีกอย่างหนึ่งตั้งสี่เครื่องนะ มาจำได้ว่าตรงนี้มีคนนึง แต่ก่อนที่จะไปเช็คก่อนตรงนี้ เออขีดกันไว้ก่อน ขีดบล็อกไว้ก่อนแล้วกัน อย่ามาปั่นนะ โอเค ทีนี้ เจ้าอยู่ไหนฮะ จิตรกร ข้าจำได้แม่นว่าเจ้าอยู่นี่ อยู่ไหน อืม สงสัยเพ่นไปแล้วมั้งเนี่ย ดูทรง เอ๊ะ อยู่ไหนเนี่ย อืม อ๋อ อยู่นี่ เอาอยู่ไม่ใช่ เออ ไว้แต่แล้วบิงผิด ช่างมันละกัน มารอบนี้ต้องได้ เอาไอ้ย มันเจ็บแต่ลูกบ้างไหม ดูปวดหลังเนี่ย เอ้ย มาทุบก่อน ทีนี้ก็ได้เวลา ดูสิ ตรงนี้ มีใครอยู่ไหม อืม มา ในเมื่อพลังงานของเครื่องนั้นมันหมด งั้นเราก็ใช้เครื่องนี้แทน ขีดกันเอาไว้ก่อน ไม่ต้องปั่น มันเหลือสามเครื่องละ อันตราย ไหน คุณหมออยู่ไหนฮะ ขีดกันไว้ก่อน อยู่ไหนเนี่ย โอ้ย มา ทีนี้ก็ได้เวลาหาตัวคนขายของเล่นต่อแล้ว อยู่ไหน อ่านยังไง กลับมานี่นะนางตัวดี เธอรู้บ้างไหมว่าเธอทำอะไรลงไปฮะ เธอรู้บ้างไหมว่าลุงอะเจ็บแค่ไหน โอ้ตีไปโดนอีก โอ้ เธอรู้บ้างไหมฮะ ว่าทำลุงเจ็บแค่ไหนฮะ เอ้ย ดื่มน้ำสักทีหนึ่ง ไม่ต้องไป เออ เรียบร้อย เดี๋ยวดื่มน้ำอีกสักทีหนึ่ง แล้วก็พังของเล่นทิ้งไป ทีนี้ก็ได้เวลาเช็คเครื่องอีกรอบหนึ่ง ดูสิ จิตรกรยังอยู่นี่ไหม ขีดไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย อ่ะยังอยู่ด้วย ขีดถึงไหมเนี่ย โอเค ตรงนี้ไม่เห็นละ งั้นเราก็เอาคนขายของเล่นไปนั่งก่อนดีกว่า มา นั่งซะ จงรับความผิดที่เจ้าก่อเอาไว้ เจ้าทำให้ลุงเจ็บหน้ามาก ส่วนตรงนี้ จิตรกรอยู่ไหนอีกแล้วล่ะเนี่ย อืม ไม่เห็นฮะ แต่ขีดไว้ก่อนหน่อยก็คงไม่เสียหายอะนะ หาแป๊บหนึ่งเหมือนจะเห็นอยู่แถวๆนี้ อ่ะนี่ไง เอาขึ้นรถไฟไปทำไมฮะ โอ้เสียดาย พลังงานหมด เอามาตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ขีดตรงนี้กันไว้ก่อนแล้วกันเผื่อหมอมา ถึงแม้จะไม่รู้ว่าหมอหายไปไหนแล้วก็เถอะนะตอนนี้ เออขีดขีดไว้ก่อนแถวๆนี้ หาแป๊บ หามุมดีๆก่อน ขีดกันเครื่องไว้ให้หมด เผื่อเขาไอ้นี่ อืม ขีดกันเครื่องไว้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ชัดเจน มานี่ เอ้า ตีไม่โดนยังไงอะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ มา ตีได้ เอ้า ไม่แน่ถ้าเมื่อกี้มันไม่แหลกนะ น่าจะตีโดนคนขายของเล่นนะและ เดี๋ยวขอจัดการดูจิตรกรสักครู่ อยู่ตรงนี้ไหม ไม่อยู่ อืม ว่าแต่สองคนนั้นเขาหายไปไหนแล้วล่ะ เอิมน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวใช้นี่หาแป๊บหนึ่ง อยู่ตรงไหนนะอ่ะกดผิด ว่าแถวนี้นะ อืมอ้อนั่นไง มา เธอคิดว่าจะหนีฉันได้งั้นหรือ เธอคิดว่าจะหนีคุณลุงที่เห็นทุกอย่างในแมปนี้ได้อย่างนั้นหรือ คิดผิดแล้วล่ะ โดยเฉพาะยิ่งกับการที่ว่าเธอทำให้ฉันต้องเจ็บหลังขนาดนี้นะ อย่าคิดว่าจะรอด บอกว่าอย่าคิดว่าจะรอด เอารอดก็ได้ แต่รอบนี้ไม่รอดแล้ว เรียบร้อย โอเค ต้องรีบพาไปนั่งด่วนเลย ถ้าพาไปนั่งช้ากว่านี้ เรามีสิทธิ์แพ้แน่เลย อย่างน้อยๆตอนนี้ก็ได้แล้ว เสมอมาแล้ว ทีนี้ก็หาอีกคนหนึ่ง ซึ่งมั่นใจว่าต้องอยู่แถวๆนี้ ใช่ไหม อืม ว่าเห็นอยู่แถวๆนี้นะ หรือว่าลุงคิดไปเองอยู่แล้ว อืม อยู่ตรงนี้ปะ ไม่อยู่ หูมันก็ขึ้นเอานี่ไง เออ แม่ ดีๆไม่ชอบ แอบดีๆไม่ชอบ ต้องการท้าทายอำนาจมืดใช่ไหมฮะ ท้าทายอำนาจมืดลุงอย่างนี้ได้ยังไงฮะ มาเลยคุณหมอ ไหนๆก็ท้าแล้ว เอาให้สุด หยุดที่เก้าอี้ ส่วนคนสุดท้ายจิตรกรที่แทบไม่ได้เจอเลยทั้งแมปนี่ เดี๋ยวใช้เครื่องตรวจหาดูก็ได้ เพราะอย่างน้อยๆเราก็รู้แล้วว่าหลุมมันอยู่ตรงไหนอะนะ เดี๋ยวเช็คแถวๆนี้ก่อน เออ ชัดเจนนะ มีรอยเท้าอยู่ตรงนี้ แต่ขีดไม่ถึง ตรงนี้ล่ะ คิดไปหรือเปล่า อืม หาดูเรื่อยๆก่อนละกัน อย่างน้อยๆต้องคอยโซนเครื่องเอาไว้อะ เรารู้หลุมแล้ว สิ่งที่เราทำได้นะตอนนี้ก็คือการหาตัวจิตรกรให้เจอก่อน หรือไม่อย่างน้อยๆก็ขีดให้เขาล้มมันนะ แต่คำถามสำคัญดีกว่าว่าตอนนี้จิตรกรอยู่ไหนกันเอ่ย อืม อยู่ไหนนะเจ้าจิตรกร อืม เหมือนจะไม่ได้อยู่แถวหลุมนั่นเนี่ย แล้วตรงนี้ล่ะ ไม่อยู่ อยู่ไหนล่ะเนี่ย เอ้า เดี๋ยวหูขึ้น เช็คดูแถวนี้สิอ๋อชัดเจน ขีดเลย เรียบร้อย ง่ายดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะ ดูท่างานของลุงนั้นจะจบลงเพียงเท่านี้ ทีนี้ต่อไปก็คงได้เวลามอบหมายงานให้เจ้าแม่หนูแม่เขาจัดการงานต่อแล้วล่ะ <coughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลุงบูธหวังว่าคุณลุงจะสนุกกับการที่ได้ออกมาเจอ Survival บ้างนะคะ ถ้าอย่างนั้นในส่วนที่เหลือของ part นี้แล้วก็เราจะอธิบายเทคนิคการเล่นลุงแบบมือใหม่ให้ฟังแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นมือใหม่ในการเล่นลุงบูธด้วยเหมือนกันอะถ้าไม่ถูกก็เล่นไม่เก่งอะนะ แต่ก็รู้วิธีเล่นอยู่อะมีเทคนิคที่ไปหามาจาก pro player ให้อยู่ค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมที่อยากจะฟังเทคนิคการเล่นลุงในฉบับของเราแล้วแล้วก็มาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งขีดดักไม่เก่งก็เดินไล่เอาคนหนึ่งมาให้ได้ก่อน คือถ้าเริ่มเกมมาแล้วคุณยังใช้เครื่องขีดกำแพงได้ไม่แม่นเท่าไหร่อะค่ะ เหมือนกับที่เราไม่แม่นด้วยอะหรือว่าขีดแม่นแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าไม่สามารถใช้เครื่องได้เพราะว่า Survival อะค่ะเขาเล่นเครื่องไปจนหมดแล้วอะ สำหรับคนที่ฝึกเริ่มเล่นลุงใหม่ๆนะคะ สิ่งง่ายๆที่คุณต้องทำเลยก็คือการเดินล่าไปเลยค่ะ ใช้เครื่องไม่ได้ก็เดินตีเอาไปเลยค่ะ เราแนะนำ ถึงแม้ว่าลุงบูธเขาจะมี skill ติดตัวที่มันไม่ค่อยได้ช่วยในการไล่ล่าให้มันง่ายขึ้นก็จริงนะ แต่อย่างน้อยมันก็พอไล่ได้อยู่อะค่ะ คือถ้าอย่างน้อยๆนะคะ ถ้าคุณอัพ perk หรือไม่ก็ใช้ skill เสริมเช่น blink อะไรทำนองนี้ค่ะ อย่างน้อยๆไอ้พวกนั้นมันก็พอช่วยให้คุณนะคะ ไล่ Survival ได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ พอคุณไล่ Survival จนล้มแล้วก็จับนั่งได้อะค่ะ การเล่นลุงบูนะคะมันก็จะง่ายขึ้นในหลังจากนั้นเลยค่ะ แต่ข้อสำคัญเลยนะคะ คือคุณจะต้องไล่ให้ได้อะค่ะ ให้หาพวกเป็นตัวปั่นหรือไม่ก็ตัวที่ไล่ง่ายที่สุดในเกมนั้นเอาให้ได้นะคะ โดยการกดสองเครื่องดูค่ะ สอง ดักทาง Survival หรือไม่ก็ขีดใส่ Survival ค่ะ อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องฝึกฝนในระดับหนึ่งเลยนะคะ กับการที่ว่าจะขีดดักทาง Survival ค่ะ หรือไม่ก็ขีดใส่ Survival นะคะ แต่สำหรับเรานะคะ เรามองว่าการขีดดักทาง Survival อะค่ะ มันจะง่ายกว่าการที่ว่าขีดใส่ Survival ไปตรงๆเลยนะคะ โดยวิธีการง่ายๆในการขีดดัก Survival นะคะ ก็คือการค่อยๆขีดล้อมทางเซอร์ค่ะ จนมันไม่มีทางออกอะ ถึงแม้มันจะดูเหมือนใช้พลังงานสิ้นเปลืองไปหน่อยนึงนะคะ แต่มันก็เป็นวิธีที่ดีในการเล่นลุงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าการขีดดักทาง Survival ค่ะ มันอย่างน้อยๆก็จะเป็นการที่คุณสามารถกันไม่ให้ Survival ค่ะ เข้ามาช่วยเหลือได้หรือไม่ก็หนีไปจากคุณได้ง่ายๆแน่นอนนะคะ หรือไม่นะคะ ต่อให้เขาหนีได้อะค่ะ เขาก็อาจจะได้รับบาดเจ็บจากการข้ามกำแพงหรือไม่ก็โดนเราตีอยู่ดีนะคะ ส่วนอีกวิธีนึงนะคะที่ให้ขีดใส่ Survival ค่ะ มันก็จะยากกว่าหน่อยนึงนะคะ แต่ในทางกลับกันก็คือมันจะประหยัดพลังงานมากกว่าค่ะ คือไอการที่ว่าขีดใส่ Survival ไปเลยเนี่ยค่ะ มันจะยากกว่าตรงที่ว่าเซอร์เขาอะมีโอกาสหลบได้มากกว่าที่ว่าคุณขีดดักล้อมทางเอาไว้อะค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ขีดกำแพงแม่นจริง แล้วก็มีสายตาที่เฉียบคมอะค่ะ มันก็จะทำให้ Survival นะคะ ได้รับ damage แล้วก็มีโอกาสล้มมากกว่าที่เราขีดล้อมอะค่ะ คือจริงๆทั้งสองวิธีนี้มันก็ทำให้ล้มคู่ได้เหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่มันจะต่างกันตรงที่ว่าอันนึงใช้พลังงานมากกว่า ส่วนอีกอันนึงค่ะ ใช้พลังงานน้อยกว่า ก็แค่นั้นเองค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ คือสำหรับมือใหม่อะค่ะ การขีดล้อมดักมันน่าจะเป็นวิธีที่ง่ายสุดแล้วล่ะค่ะ ในความคิดของเราอะนะคะ สาม จำตำแหน่งเครื่อง อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ กับคนที่เล่นลุงบูธอะค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณนะคะสามารถเล่นเครื่องแล้วก็แก้เกมได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ พอคุณจำตำแหน่งเครื่องต่างๆได้ค่ะ แล้วรู้ว่า Survival อยู่ไหนอะ มันก็ทำให้คุณนะคะสามารถเล่นเครื่องไปกลับได้ไวนะคะ คือมันทำให้คุณนะสามารถถ่วงเวลายื้อเกม หรือไม่ก็ทำให้เกมอะค่ะพลิกจากที่ว่าเสมอหรือไม่ก็แพ้อะกลายมาเป็นเสมอไม่ก็ชนะได้เลยก็มีนะคะ หรือไม่อย่างน้อยๆอะค่ะ คุณก็น่าจะพอที่จะขีดดักไม่ให้ Survivor ค่ะมาเล่นเครื่องได้ หรือไม่อย่างน้อยๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันทำให้คุณรู้อะค่ะว่าตำแหน่ง Survivor ในแต่ละคนน่ะอยู่ที่ไหน คือสมมุตินะคะว่าถ้า Survivor อะค่ะเขาดันเล่นเครื่องคุณไปแล้วอะแล้วคุณก็ไม่สามารถเล่นเครื่องนั้นได้อะคุณก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นเล่นเครื่องข้างๆแทนก็ได้นะคะ ในกรณีที่ว่าเขาเล่นเครื่องคุณอยู่อะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณก็ค่อยขีดใส่ Survivor ที่เขากำลังเล่นเครื่องอยู่ค่ะ คือมันจะกลายเป็นไปเป้านิ่งเลยนะคะ ในจังหวะนั้นน่ะ ส่วนอีกแบบนึงนะคะที่ให้จำตำแหน่ง Survivor อะค่ะ มันก็จะทำให้คุณนะคะ สามารถหาคิดวิธีที่จะแก้เกมหรือไม่ก็โซนเครื่องได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ เพราะอย่าลืมนะคะว่าถ้าคุณรู้ตำแหน่ง Survivor อะ มันก็ทำให้คุณรู้แล้วว่าคุณควรจะทำอะไรอะค่ะ แต่ตอนกดสลับไปมาระหว่างดูเครื่องนี่ก็ระวังด้วยนะคะว่ากดเร็วเกินจนทำให้คุณตาลายได้อะค่ะ สี่ การโซน อย่างที่เราบอกไปนะคะว่าลุงแกเขาไม่ค่อยเก่งในเรื่องของการไล่ล่ามากเท่าไหร่อะค่ะ แต่อย่างแน่นอนนะคะ คือลุงบูธแกเป็นเทพเจ้าแห่งการโซนเครื่องได้ค่ะ จริงๆก็โซนเก้าอี้กับโซนประตูได้เหมือนกันนะ คือเอาง่ายๆนะคะว่าลุงบูธนะคะเขาเป็นตัวละครที่สามารถโซนได้ทุกที่จริงๆอะค่ะ ไม่ว่าตัวเองจะอยู่ที่ไหนหรือไม่ก็ Survivor อะค่ะเขาอยู่ที่ไหน ขอแค่ลุงแกเขารู้ตำแหน่งของ Survivor อะค่ะเขาก็สามารถโซนเซอร์ได้แล้วล่ะค่ะ เพียงแต่มันก็มีข้อควรระวังอยู่เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของกำแพงค่ะ คือมันจะหมดไวนะคะ ถ้าสมมุติว่ากำแพงอ่ะมันอยู่ใกล้กับพวกที่เป็นประตูเครื่องปั่นไฟหรือไม่ก็เก้าอี้อะค่ะ คือมันค่อนข้างที่จะหมดไวมากๆเลยนะคะ แต่อย่างน้อยๆก็ใช้ถ่วงเวลาได้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่สมมุตินะคะว่าคุณอยากจะให้กำแพงอะค่ะ มันมีประโยชน์สูงสุดในการโซนนะคะ แนะนำให้ใช้ตอนที่ Survivor ค่ะ เขาใกล้ถึงเก้าอี้แล้วก็ให้ตีก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้กำแพงขีดกั้นไว้ค่ะ มันต้องขีดให้ทันด้วยนะคะ ง่ายๆ คือตีก่อนแล้วค่อยขีดนะคะ หรือไม่ก็ใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือขีดดักแล้วก็รีบตีก็ได้นะคะ หรือไม่ก็แค่ขีดโซนให้มันห่างจากสามอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เวลากำแพงมามันจะหมดช้าลงขึ้นนะคะ พอคุณทำอย่างนั้นนะคะ มันก็จะเน้นให้ใช้ถ่วงเวลาในทางเดินที่วิ่งมาได้ดีในระดับหนึ่งเลยค่ะ ในตอนที่เขาจะมาช่วยเพื่อนนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ กับเทคนิคการเล่นลุงของเราอะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้เทคนิคไปกับการเล่นลุงไม่มากก็น้อยอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย and take care yourself เพราะตอนนี้ขออนุญาตไปหัวเราะสักครู่ค่ะ